안녕하세요 ทุกคน สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ออกมากอ k-pop และคลิปนี้เราจะมาพูดถึงคลิปที่ทุกคนน่าจะรอกันอยู่นะครับ จาก YG Next Monster นั่นก็คือ EVELLI Dance Performance นั่นเองจากทาง YG ออกมาประกาศนะครับ วันนี้สี่ทุ่มตรง ปล่อยคลิป Performance ของ EVELLI ออกมาให้เราได้ดูกัน member คนที่ สอง ยังไม่มา แต่ว่าเราได้เห็นศักยภาพใหม่อีกหนึ่งด้าน อีกหนึ่งทักษะการเต้นของ EVELLI นะครับในคลิป Dance Performance นี้ จากที่ดูเนี่ย อีก สอง คนถูกเซ็นเซอร์ไว้ไม่แน่ใจว่าจะใช่เด็กๆที่อยู่ในทีม สี่ คนนี้หรือเปล่านะครับของ YG Next Monster แต่ว่า EVELLI นั้นคือคนที่อยู่center แบบเต้นซึ่งเต้นปังแบบเลิศมากๆ การเต้นของ EVELLI สมกับที่ YG บอกไว้เลยว่าเด็กคนนี้คือ All Rounder แรปเราได้เห็นไปแล้วว่าเก๋แค่ไหนว่าเลิศแค่ไหน ตอนนี้การเต้นลายเต้นที่จึ้ง คม ชัด เก็บทุกเม็ดรายละเอียดปังทุกจุดนะครับ โอ้โห เด็กคนนี้เขาจะเป็น All Rounder สมกับที่ YG บอกไว้ไม่มีผิด ไม่มีผิดไปจากที่เคลมเลยจริงๆ ท่าเต้นเลิศมาก Energy ดี charisma แรง และที่สำคัญเลยลายเต้นนั้นจดจำได้ง่ายๆ และที่สำคัญเลยเป็นมากกว่าการจดจำได้ง่ายๆ ก็คือ ความลื่นไหล ความ perform ที่มันเหมือนเด็กที่เดบิวต์แล้วนะครับ หลายๆคนเขาชมมาว่านี่ขนาดตอนนั้นนะยังฝึกอยู่นะ ยังเก่งขนาดนี้เลย ถ้าอีกสักปี สอง ปีเนี่ยถึงเวลาเดบิวต์จริงจัง น้องจะเก่งขึ้นมากกว่าเดิมขนาดไหน อยากให้ถึงวันนั้น อยากจะเห็นแล้วว่า EVELLI ที่อยู่บนเวทีที่เดบิวต์อย่างเป็นทางการแล้วในวงเกิร์ลกรุ๊ปวงหนึ่งที่ชื่อว่าอะไรไม่รู้แหละ แต่มาจาก Next Monster มันจะเลิศมันจะจึ้งมันจะปังขนาดไหน ใครที่ได้ดู Dance Performance ของ EVELLI แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ อึ้งกันหรือเปล่ากับลายเต้นที่สวยคมชัด แล้วก็เก็บ detail ทุกเม็ด ล็อกท่าปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ ให้คะแนนลายเต้นนี้เท่าไหร่กันบ้าง และเป็นยังไงบ้าง เตรียมปักเมนกันเลยหรือเปล่าแบบไม่สนคนที่ สอง สาม สี่ แล้ว ขอคนนี้แหละ คนนี้แหละที่จะเป็นเมนของเราคอมเมนต์มากันนะครับ